พวกเขาเป็นชาวต่างชาติ เธอเป็นภรรยาชาวไทย ทั้งหมดถูกตัดสินประหารชีวิต แต่เกิดอะไรขึ้นในคืนนั้น ทำไมความรักกลายเป็นอาชญากรรมเลือดเย็น และทำไมเธอถึงทรยศพวกเขาในนาทีสุดท้าย นี่คือเรื่องจริงที่สะเทือนขวัญคดีที่สั่นสะเทือนทั้งประเทศไทย ความลับดำมืดกำลังจะถูกเปิดเผย เตรียมตัวให้พร้อมเพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ยินอาจทำให้คุณขณะลุก แสงแดดยามบ่ายแผดเผาลงบนพื้นถนนร้อนระอุ เสียงจักจั่นกรีดร้องระงมจากต้นไม้ริมทาง ลมหายใจของอนงสะดุดเป็นจังหวะ เธอยืนตัวแข็งหน้าซีดเผือดมือเย็นเฉียบ เสียงโซ่ตรวนกระทบกันดังกริกกริก สามีชาวต่างชาติของเธอถูกกดตัวลงกับเก้าอี้ ดวงตาของเขาเบิกกว้างมองเธอด้วยแววตาที่เปลี่ยนไป ก่อนหน้านี้เขามักมองเธอด้วยความรัก แต่ตอนนี้เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและไม่เชื่อใจ ศาลเงียบกริบมีเพียงเสียงกระซิบจากมุมห้อง จำเลยทั้งสี่ถูกตัดสินให้รับโทษประหารชีวิต อนงรู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้น มือของเธอกำแน่นริมฝีปากสั่นระริก เธออยากกรีดร้องอยากอธิบาย แต่ไม่มีคำพูดใดเล็ดลอดออกจากริมฝีปาก เธอรู้ดีว่ามันสายเกินไปแล้ว เหตุการณ์ทั้งหมดเริ่มต้นเมื่อ6 เดือนก่อน เธอจำวันนั้นได้ดี เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นกลางดึกปลุกเธอจากฝัน ปลายสายคือเดวิด สามีของเธอน้ำเสียงของเขาตื่นตระหนก เกิดเรื่องแล้วรีบมาหาฉันเดี๋ยวนี้ เธอขับรถออกไปโดยไม่ถามอะไรอีก ถนนมืดสนิทมีเพียงแสงไฟกระพริบจากเสาไฟฟ้าเป็นระยะ เมื่อเธอไปถึงโรงแรมเล็กๆริมหาดพื้นหน้าห้องพักเปื้อนเลือด กลิ่นคาวคละคลุ้งในอากาศ ภายในห้องร่างชายวัยกลางคนชาวยุโรปนอนแน่นิ่ง ดวงตาของเขาเบิกโพลงริมฝีปากอ้าเหมือนพยายามจะพูดอะไรบางอย่าง นี่มันอะไรกันเดวิด เธอถามเสียงสั่น เดวิดยืนหน้าซีดมือเปื้อนเลือด ฉันไม่ได้ตั้งใจ เขาขู่จะเอาเงินฉัน อนงตัวเย็นเฉียบความคิดแล่นเร็ว เธอหันไปเห็นไมเคิลและเจสัน เพื่อนของเดวิดยืนเงียบอยู่มุมห้อง แววตาของทั้งคู่เต็มไปด้วยความกังวล เราต้องกำจัดศพ เจสันพูดขึ้นเบาๆ เธอส่ายหน้าดวงตาเบิกกว้าง ไม่เราควรแจ้งตำรวจ แต่เดวิดกระชากแขนเธอแน่น ไม่ถ้าเราทำแบบนั้นเราจะติดคุกกันหมด มือของเธอสั่นหัวใจเต้นรัว เธอรู้ว่านี่คือจุดเปลี่ยนของชีวิต แล้วเธอก็เลือกทางที่ผิด อนงไม่รู้ว่าตัวเองพยักหน้าตกลงไปตอนไหน แต่เมื่อรู้สึกตัวอีกทีเธอก็อยู่กลางป่ามือกำพลั่วแน่น เดวิดกับไมเคิลขุดดินอย่างเร่งรีบ เจสันยืนหอบมองซ้ายมองขวาอย่างระแวง ลมกลางคืนพัดเย็นแต่เหงื่อเธอไหลซึมเต็มแผ่นหลัง เสียงจักจั่นร้องระงมคล้ายจะกลบเสียงหัวใจเธอที่เต้นกระหน่ำ เธออยากวิ่งหนีอยากย้อนเวลากลับไปก่อนรับโทรศัพท์คืนนั้น แต่ไม่มีทางเลือกแล้ว ร่างชายคนนั้นถูกห่อด้วยผ้าพลาสติกถูกลากลงไปในหลุม เสียงร่างกระแทกพื้นดินดังก้องอยู่ในหัว มือเธอสั่นจนแทบจับพลั่วไม่อยู่ เร็วเข้า เดวิดเร่งเสียงกระซิบกระชาก อนงตักดินกลบช้าๆ ทุกเศษดินที่ตกกระทบลงไปเหมือนถ่วงวิญญาณเธอลึกลงเรื่อยๆ จนกระทั่งทุกอย่างเงียบสงบ แต่เธอรู้ดีว่าความเงียบนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่เลวร้ายกว่า หลังจากวันนั้นทุกอย่างดูเหมือนจะจบลง แต่ในความเป็นจริงมันเพิ่งเริ่มต้น อนงนอนไม่หลับมาหลายคืน ทุกครั้งที่เธอปิดตาภาพร่างไร้วิญญาณในคืนนั้นก็ย้อนกลับมา เธอสะดุ้งตื่นกลางดึกเหงื่อท่วมตัวหัวใจเต้นรัว เสียงฝนตกกระทบหลังคาทำให้เธอสะดุ้งทุกครั้ง เธอเริ่มหวาดระแวง เธอเริ่มรู้สึกเหมือนมีใครจับจ้องอยู่ตลอดเวลา แต่เธอไม่ใช่คนเดียวที่เป็นแบบนี้ เดวิดเองก็เปลี่ยนไป เขาดื่มหนักขึ้นอารมณ์แปรปรวน ไมเคิลและเจสันก็แทบไม่มาหาพวกเขาอีก ทุกคนเริ่มห่างกันเหมือนพยายามจะลืมสิ่งที่เกิดขึ้น แต่โชคชะตาไม่ให้พวกเขาหนีง่ายๆ3 สัปดาห์ต่อมาตำรวจพบศพ ข่าวแพร่สะพัดไปทั่ว ร่างของชายคนนั้นถูกฝังตื้นเกินไป ฝนตกหนักชดินออกจนเห็นมือขาวโพลนโผล่พ้นพื้นดิน อนงเห็นข่าวในโทรทัศน์มือเธอสั่นดวงตาเบิกกว้าง เธอรู้แล้วว่าทุกอย่างกำลังจะพังทลายลงตรงหน้า เสียงเคาะประตูดังขึ้นอย่างแรง อนงสะดุ้งสุดตัวหัวใจเต้นโครมคราม เธอหันไปมองเดวิดเขาหน้าซีดเผือดดวงตาตื่นตระหนก ไมเคิลและเจสันนั่งนิ่งราวกับรูปปั้น เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้แรงกว่าเดิม ตำรวจ เปิดประตูเดี๋ยวนี้ อนงตัวแข็งทื่อมือเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง เดวิดกำแขนเธอแน่นจนเจ็บ อย่าพูดอะไรทั้งนั้น เขากระซิบเสียงเครียด เธอกลืนน้ำลายลงคอฝืดๆ บานประตูเปิดออกตำรวจบุกเข้ามาในห้องทันที เดวิดแอนเดอร์สัน ไมเคิลโรเบิร์ต เจสัน คาร์เตอร์ และอนงสมานคุณทั้งหมดถูกจับในข้อหาฆาตกรรม โลกทั้งใบของเธอพังลงตรงนั้น อนงถูกกดตัวลงกับพื้นมือเย็นๆของตำรวจล็อกกุญแจมือเธอแน่น เสียงคลิกของโลหะดังชัดเจนเหมือนเสียงตัดสินชะตาชีวิต เธอเงยหน้าขึ้นมองเดวิดเขาก้มหน้าลงไม่ยอมสบตา ไมเคิลกับเจสันไม่พูดอะไรแม้แต่คำเดียว เธอรู้แล้วว่าไม่มีใครช่วยเธอได้อีกแล้ว เธอรู้แล้วว่าตอนจบของเรื่องนี้มีเพียงทางเดียว และมันใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เสียงไซเรนดังกรีดร้องขณะที่รถตำรวจพุ่งผ่านถนนเปียกฝน ไฟสีแดงน้ำเงินสะท้อนบนใบหน้าอนง เธอนั่งนิ่งร่างสั่นสะท้าน มือยังถูกล็อกแน่นด้วยกุญแจมือเย็นเยียบ เดวิดนั่งข้างเธอดวงตาว่างเปล่าเหมือนไม่มีวิญญาณ ไมเคิลและเจสันถูกจับแยกไปอีกคัน เธอพยายามบอกตัวเองให้สงบแต่ทุกเสียงรอบตัวดังขึ้นเรื่อยๆ เสียงฝนตกกระทบกระจก เสียงลมหายใจหนักๆของตำรวจที่นั่งอยู่ข้างเธอ เสียงหัวใจของเธอเองที่เต้นโครมคราม รถหยุดกระทันหันหน้าโรงพักขนาดใหญ่ ประตูเปิดออก ลงมา มือแข็งๆกระชากแขนเธอให้ลุกขึ้น เธอถูกผลักเข้าไปข้างในกลิ่นอับของห้องขังตีขึ้นมาทันที แสงไฟสีขาวจ้าทำให้เธอตาพร่า เสียงพิมพ์ดีดกระทบแป้นคีย์บอร์ดเสียงกระซิบของตำรวจ เธอถูกพาไปนั่งตรงหน้าโต๊ะสอบสวน ไฟสปอตไลท์ส่องลงมาตรงกลางโต๊ะ เจ้าหน้าที่นั่งลงฝั่งตรงข้ามมองเธอด้วยสายตานิ่งเฉียบ เล่ามาทั้งหมดตั้งแต่ต้น เธอเม้มปากแน่นมือสั่นระริก เธอรู้ดีว่าทุกคำพูดของเธอจากนี้จะเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิต อนงสูดลมหายใจเข้าลึกแต่หัวใจยังเต้นแรง เธอกวาดตามองรอบห้องสอบสวน ผนังสีซีดแสงไฟจ้าโต๊ะไม้เก่าๆมีกลิ่นเหล็กสนิมจางๆ เจ้าหน้าที่นั่งนิ่งรอคำตอบจากเธอ เธอรู้ว่าถ้าโกหกทุกอย่างจะแย่ลง แต่ถ้าพูดความจริง เธออาจไม่มีโอกาสได้ออกจากที่นี่อีกเลย ริมฝีปากแห้งผากเธอกลืนน้ำลายฝืดๆลงคอ ฉัน เธอเริ่มพูดเสียงสั่นเครือ เธอเหลือบมองเดวิดที่ถูกสอบสวนอยู่อีกมุมหนึ่งของห้อง เขาไม่มองเธอเลยดวงตาจับจ้องพื้นเหมือนกำลังคิดอะไรบางอย่าง ฉันไม่ได้เป็นคนฆ่า เธอพูดออกไปในที่สุด เจ้าหน้าที่เอนตัวไปข้างหน้าสายตาเฉียบคม แต่คุณรู้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรใช่ไหม เธอกัดริมฝีปากลมหายใจสะดุด เธอจำเลือดบนพื้นห้องพักโรงแรมได้ดี เธอจำมือสั่นๆของเดวิดจำสายตาวิตกของไมเคิลและเจสันได้ทุกอย่าง เธอจำความกลัวที่แทรกซึมเข้าไปในกระดูกได้อย่างชัดเจน แต่เธอไม่อาจบอกได้ว่าทำไม ในคืนนั้นเธอถึงเลือกช่วยพวกเขากลบหลักฐาน ทำไมเธอถึงไม่วิ่งหนีไปตั้งแต่แรก เธอหลับตาแน่นความทรงจำถาโถมเข้ามาเหมือนคลื่นสึนามิ จากนี้ทุกคำพูดของเธอจะตัดสินว่า เธอจะรอดหรือจะต้องจบชีวิตในเรือนจำ อนงเม้มริมฝีปากแน่น เธอรู้ว่าไม่มีทางหนีอีกแล้ว เธอมองเจ้าหน้าที่ตรงหน้าดวงตาของเขาเย็นชาและแน่วแน่ ใช่ เธอพูดออกมาในที่สุด เสียงของเธอเบาหวิวแต่ทุกคนในห้องได้ยินชัดเจน ฉันรู้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร เจ้าหน้าที่โน้มตัวเข้าใกล้กว่าเดิม บอกเราทั้งหมด มือของเธอสั่นร่างทั้งร่างเหมือนถูกตรึงไว้ เธอสูดลมหายใจเข้าลึกนึกย้อนกลับไปยังคืนนั้น เธอจำได้ว่าเดวิดตะโกนเสียงดัง เธอจำได้ว่าไมเคิลพยายามจับตัวชายคนนั้นไว้ เธอจำได้ว่าเจสันเป็นคนหยิบขวดแก้วขึ้นมาและฟาดเข้าที่ศีรษะเขา เสียงกระแทกดังก้องอยู่ในหูเธอจนถึงตอนนี้ เลือดสีแดงเข้มกระเซ็นเปรอะพื้น ชายคนนั้นทรุดลงดวงตาเบิกโพลงก่อนร่างจะนิ่งสนิท เธอจำทุกอย่างได้แต่เธอไม่ได้หยุดมัน เธอแค่ยืนอยู่ตรงนั้นดูทุกอย่างเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา เธอได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นแรงในอก เธอรู้ว่าหลังจากคำพูดต่อไปชีวิตของเธอจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เธอมองตรงไปที่เจ้าหน้าที่และพูดออกมาอย่างชัดเจน ฉันช่วยพวกเขากำจัดศพ ห้องทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบ เจ้าหน้าที่มองหน้ากันก่อนที่หนึ่งในนั้นจะจดอะไรบางอย่างลงบนกระดาษ เสียงปากกาขีดเขียนดังชัดเจนในบรรยากาศที่กดดัน เธอรู้แล้วว่าเธอข้ามเส้นกลับไปไม่ได้อีกแล้ว แปลว่าคุณยอมรับว่ามีส่วนร่วม อนงกลืนน้ำลายช้าๆ เธอหันไปมองเดวิดเป็นครั้งสุดท้าย เขายังไม่หันมาหาเธอยังคงนั่งนิ่งเหมือนหุ่นที่ไร้วิญญาณ เธอเข้าใจทุกอย่างในวินาทีนั้นเอง เธอเป็นเพียงหมากตัวหนึ่ง ที่พวกเขาใช้จนหมดประโยชน์แล้ว และตอนนี้เธอกำลังจะจบชีวิตลงเพียงลำพัง อนงรู้สึกเหมือนถูกดูดเข้าไปในความมืด มือของเธอเย็นเฉียบแม้ว่าเหงื่อจะซึมทั่วฝ่ามือ เธอพยายามสูดลมหายใจแต่เหมือนอากาศรอบตัวหนักอึ้ง ฉันยอมรับ เธอพูดเสียงสั่น เจ้าหน้าที่พยักหน้าเบาๆก่อนยกแฟ้มเอกสารขึ้นมา แล้วสามีคุณล่ะ อนงเงียบ เธอเหลือบมองเดวิดอีกครั้ง เขายังคงไม่หันมามองเธอไม่แม้แต่ขยับตัว มันเหมือนเป็นสัญญาณว่าเขาจะไม่ปกป้องเธอ เธอคิดว่าเขารักเธอ เธอคิดว่าเขาจะไม่ทอดทิ้งเธอ แต่สุดท้ายแล้วเขาเลือกจะเงียบ เธอเป็นเพียงคนเดียวที่กำลังจะเผชิญกับความจริงทั้งหมด เธอกลืนน้ำลายลงคอแห้งผาก เสียงนาฬิกาบนผนังดังติ๊กติ๊กเป็นจังหวะที่กดดัน เจ้าหน้าที่จ้องมองเธอรอคำตอบ เธอกำมือแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในผิว จากนี้ไปเธอจะเลือกอะไร เธอจะปกป้องเดวิดเหมือนที่เธอเคยทำมาตลอด หรือเธอจะพูดความจริงทั้งหมดแล้วลากเขาลงนรกไปด้วยกัน อนงรู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่ง เธอมองเดวิดอีกครั้งหวังว่าเขาจะหันมามองเธอสักนิด แต่เขายังคงก้มหน้าไม่พูดอะไรแม้แต่คำเดียว ไมเคิลกับเจสันก็เช่นกันทุกคนเงียบราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนว่าเธอเป็นเพียงเงาที่ไร้ตัวตน ความเจ็บปวดตีขึ้นมาจุกแน่นในอก เธอช่วยพวกเขา เธอทำทุกอย่างเพื่อพวกเขา แต่ตอนนี้ไม่มีใครช่วยเธอเลย เธอหลับตาลงสูดลมหายใจลึก นี่อาจเป็นครั้งสุดท้ายที่เธอมีโอกาสเลือกทางเดินของตัวเอง เธอลืมตาขึ้นมองเจ้าหน้าที่ตรงหน้าอย่างแน่วแน่ เดวิดเป็นคนฆ่า เสียงของเธอก้องในห้องสอบสวน ทุกสายตาหันมามองเธอทันที เดวิดเงยหน้าขึ้นดวงตาเบิกกว้าง ไมเคิลกับเจสันหันมามองกันก่อนที่สีหน้าของพวกเขาจะเปลี่ยนไป ความเงียบกดดันทุกอย่างรอบตัว เจ้าหน้าที่จ้องเธอเขม็งก่อนจะโรปากกาลงบนกระดาษ เล่ามาทั้งหมด อนงสูดลมหายใจอีกครั้ง เธอรู้ว่าไม่มีทางถอยอีกแล้ว เธอรู้ว่าเธอกำลังลากเดวิดลงไปในขุมนรกด้วยกัน แต่เขาเป็นคนเลือกแบบนี้เอง เดวิดขยับตัวทันทีที่ได้ยินคำพูดของเธอ เขาจ้องหน้าเธอดวงตาวาวโรดริมฝีปากเม้มแน่น อนงเธอพูดอะไรนะเสียงเขาต่ำลึกและเต็มไปด้วยโทสะ ไมเคิลกับเจสันหันไปมองเดวิดสีหน้าของพวกเขาเปลี่ยนไปทันที เหมือนว่าตอนนี้ทุกคนเริ่มตระหนักแล้วว่าเกมจบลงแล้ว อนงมองเดวิดตรงๆไม่หลบสายตา เธอเห็นความโกรธความตกใจและบางสิ่งที่คล้ายกับความหวาดกลัว เธอพูดต่อเสียงหนักแน่นกว่าครั้งแรก เดวิดเป็นคนฆ่า ฉันเห็นทุกอย่าง เจ้าหน้าที่พยักหน้าก่อนพลิกแฟ้มเอกสารไปหน้าใหม่ บอกมาให้หมด เธอสูดลมหายใจลึกมือยังสั่นอยู่แต่เธอต้องพูดออกไป วันนั้นเราอยู่ในห้องพักโรงแรมเดวิดทะเลาะกับผู้ชายคนนั้น ภาพในหัวเธอชัดเจนราวกับมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน เสียงตะโกนของเดวิด เสียงขวดเหล้าที่แตกกระจาย เสียงร้องสุดท้ายของเหยื่อก่อนร่างของเขาจะล้มลงกระแทกพื้น เลือดที่ค่อยๆไหลซึมเปื้อนพรม เธอจำได้ว่ามันมีกลิ่นเหม็นคาวจนเธอแทบอาเจียน เธอตัวสั่นขณะที่เล่าต่อ ตอนนั้นฉันบอกให้หยุดแต่พวกเขาตัดสินใจแล้ว เธอเหลือบมองไมเคิลกับเจสันพวกเขานั่งนิ่งเหมือนไม่รู้จะปฏิเสธอย่างไร เพราะเธอพูดความจริง เธอพูดทุกอย่างที่เกิดขึ้น และเธอรู้ดีว่าหลังจากนี้เดวิดจะไม่มีวันให้อภัยเธอ แต่เธอไม่สนใจอีกแล้ว เพราะตอนนี้เธอเลือกเส้นทางของตัวเองแล้วจริงๆเดวิดจ้องเธอเขม็งในตาเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว เธอมันโกหกเขาตะโกนเสียงก้องไปทั่วห้องสอบสวน ไมเคิลกำหมัดแน่นริมฝีปากเม้มสนิทเหมือนกำลังชั่งใจ เจสันเบือนหน้าหนีไม่กล้าสบตาใคร แต่อนงไม่ถอยอีกแล้ว เธอจ้องหน้าเดวิดกลับด้วยสายตาเย็นชา ฉันโกหกงั้นเหรอ เสียงเธอสั่นแต่หนักแน่น งั้นบอกพวกเขาสิเดวิด บอกพวกเขาว่าฉันพูดผิดตรงไหน เดวิดอ้าปากจะเถียงแต่ไม่มีคำพูดใดออกมา เจ้าหน้าที่มองพวกเขาสลับกันก่อนจะโน้มตัวไปข้างหน้า ไมเคิล เจสัน พวกนายมีอะไรจะพูดหรือเปล่า บรรยากาศตึงเครียดราวกับอากาศในห้องถูกรีดออกไปหมด ไมเคิลมองเดวิดแววตาลังเล เขาหลับตาลงสูดลมหายใจเข้าลึกก่อนจะพูดออกมาเบาๆ เดวิด นายเป็นคนเริ่มทุกอย่าง เดวิดหันขวับไปหาไมเคิลราวกับถูกฟ้าผ่าใส่กลางหัว อะไรนะ เขากัดฟันดวงตาเริ่มมีแววหวาดหวั่น เจสันเสริมทันที พอเถอะ เรื่องมันจบแล้ว เดวิดส่ายหน้าอย่างรุนแรงร่างทั้งร่างสั่นสะท้าน เขาหันมาจ้องอนงอีกครั้งแววตาเต็มไปด้วยความเกลียดชัง เธอมันเลวเขาคำรามเสียงต่ำราวกับสัตว์ป่าถูกต้อนจนมุม อนงรู้ว่าตอนนี้เธอได้ทำลายทุกอย่างไปแล้ว แต่เธอไม่รู้สึกเสียใจเลยสักนิด เธอแค่หลับตาลงแล้วพึมพำกับตัวเอง ฉันแค่รอดัก ครั้งนี้ฉันจะรอด เดวิดพุ่งตัวเข้าหาเธอราวกับสัตว์ป่าที่ถูกล่า เจ้าหน้าที่ขยับตัวทันทีเสียงเก้าอี้กระแทกพื้นดังลั่น มือแข็งแรงของตำรวจสองนายกระชากเดวิดออกจากตัวเธอ เขาดิ้นรนแววตาคลั่งแค้นน้ำลายกระเด็นขณะที่ตะโกนใส่หน้าเธอ เธอมันคนทรยศ เธอคิดว่าพวกมันจะช่วยเธอหรือไง อนงนั่งนิ่งไม่แม้แต่ขยับตัว เธอเพียงมองเขาด้วยสายตาว่างเปล่า เธอไม่กลัวอีกแล้ว เสียงกุญแจมือกระทบกันดังกราว เจ้าหน้าที่กดตัวเดวิดลงกับโต๊ะก่อนเสียงหนึ่งจะดังขึ้น พอได้แล้ว ทุกสายตาหันไปมอง เป็นสารวัตรใหญ่ที่เพิ่งเดินเข้ามาในห้องดวงตาของเขาเฉียบคมและเยือกเย็น เขาหันไปหาอนงมองเธอนิ่งๆก่อนพูดขึ้น เธอเลือกแล้วนะ เธอกลืนน้ำลายมือเย็นเฉียบ ใช่ เธอเลือกแล้ว แต่เธอไม่รู้ว่าหลังจากนี้ชีวิตเธอจะเป็นอย่างไร สารวัตรพยักหน้าให้เจ้าหน้าที่ก่อนออกคำสั่งเสียงเรียบ พาพวกมันไป เดวิดยังคงสบถและดิ้นรนแต่ไม่มีใครสนใจเขาอีกต่อไป ไมเคิลกับเจสันยอมจำนนก้มหน้าเงียบขณะที่ถูกพาออกจากห้อง อนงนั่งอยู่ตรงนั้นร่างสั่นเทา ทุกอย่างจบลงแล้วหรือยัง เธอรู้ว่าเดวิดไม่มีวันให้อภัยเธอ เธอรู้ว่าแม้เขาจะถูกจับเข้าเรือนจำแต่เงาของเขาจะตามหลอกหลอนเธอไปตลอดชีวิต เสียงประตูห้องสอบสวนปิดลง อนงพิงหลังกับพนักเก้าอี้หลับตาลงช้าๆ แต่ในความมืดของเปลือกตาเธอยังเห็นมัน เลือดบนพรม เสียงกรีดร้อง และสายตาของเดวิดที่สาปแช่งเธอไปจนวันตาย อนงนั่งอยู่ในห้องสอบสวนที่เงียบงัน ทุกอย่างจบลงแล้วแต่เธอรู้สึกเหมือนยังมีเงามืดคอยไล่ตาม เธอหลับตาพยายามลบภาพเหตุการณ์ทั้งหมดออกจากหัว แต่เลือดเสียงกรีดร้องและสายตาอาฆาตของเดวิดยังติดตรึงในความคิดของเธอ เจ้าหน้าที่เดินกลับเข้ามาในห้องพร้อมเอกสารหนึ่งชุด นี่คือข้อตกลง เขาวางแฟ้มลงตรงหน้าเธอ เธอลืมตาขึ้นมองกระดาษตรงหน้า คำว่าพยานคุ้มครองเด่นชัดอยู่บนนั้น เธอรู้ว่าเธอไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้ว ถ้าเธอยอมเป็นพยานเราจะลดโทษให้และส่งเธอไปอยู่ในที่ปลอดภัย คำว่าที่ปลอดภัยฟังดูเป็นไปไม่ได้ ไม่มีที่ไหนปลอดภัยจากเดวิด จากเงาที่เขาทิ้งไว้ในชีวิตเธอ แต่เธอก็เซ็นชื่อลงไปอยู่ดี เพราะเธอไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้อีกแล้ว เธอเลือกเส้นทางนี้เองและเธอต้องเดินต่อไป หลังจากวันนั้นอนงถูกพาออกจากกรุงเทพไปยังสถานที่ลับแห่งหนึ่ง เธอได้ชื่อใหม่ชีวิตใหม่และคำสัญญาว่าเธอจะไม่ถูกตามหา แต่ทุกคืนเมื่อเธอหลับตาเธอยังคงได้ยินเสียงของเดวิด เสียงที่กระซิบอยู่ในเงามืด ฉันจะหาทางกลับไปหาเธอ ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหนก็ตาม อนงสะดุ้งตื่นในห้องพักเล็กๆ ลมหายใจหอบทีมือของเธอเย็นเฉียบ เธอมองไปรอบๆห้องทุกอย่างเงียบงันไม่มีใครอยู่ที่นั่น แต่เธอรู้ดีว่า เธอไม่มีวันหนีจากอดีตได้จริงๆ